ไอ้ชุดม่วงมาเลยด้วยดิเรียบร้อยนะ
มาเลยม่วงมาเลย
ม่วงมาเลยอ่ะ
เรื่องม่วงมาเลย
RAIDER ของม่วงมาเลย เขียว
ครับมาครับ
ไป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 
โรนโดซื้อมาดิขึ้นมาอีกดิ
เอาแล้วเอาแล้วเรามาโยนแล้วทุกคน
โรนโดมาแล้วโรนโด
ตีวงตีวงระวัง
สวยจ้า
ไม่ล้ำด้วยไม่ล้ำ
อุ้ยเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่คิดผมอีกแล้วปล่อยแม่ง
เปิดนะ
เอาแล้วมันเอาแล้วมันจ้องแล้ว
รออยู่รออยู่
ตรงนู้นแทน
ดูดแล้วดูดแล้วตีดูดแล้ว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 
โอ้ยเหี้ย
ได้พี่พยายามพยายามพยายาม
ไม่ได้ว่ะ
มันได้พี่
ถ่ายกันไปถ่ายกันมาถ่ายขวางสนามอ่ะ
ไม่เป็นไรยังอยู่ยังอยู่ต้องตกใจต้องตกใจ
มาอาทิตย์
จานไม่บอกอ่ะขวางซ้ายขวางขวา
เฮ้ย
ดูล่าง
ไว้
สวย
เอาไปก่อน
ได้ก็เอา
โจหัวไปก่อนโจหัวไปก่อน
เออโอ้
โจหัวไปก่อน
ตัวไปก่อน
ได้ได้ดี
จาน
เฮ้ย
จานจานโอ้ยลองเปิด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 
เป็นหมอบพี่อะไร
รออยู่แล้วไอ้เหี้ย
นอนไม่เนียนอ่ะ
ให้เล่นบอลเป็นนอนหมอบเป็นบ้านี่ปวดท้องกับขี้
มันเหยียบสตั๊ดกูเลย
เอ้ยลำโทษ
มันนานไม่มันนานมันนาน
ไก่จะแทงข้างในแม่งทำหน้า
แน่เหี้ยนี่
ผมลองล่างเลย
คุยเลยสัตว์
กูเล่นบอลเล่ปะเนี่ยเอาแล้วมันตั้งหลักแล้วจ้าระวัง
ผมลองล่างกลางได้ยังไม่ดูดผมวะ
ระวังนะระวังนะ
ยังอยู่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 
เปิดเลยนะเปิดเลยนะ
โอ้ยเหี้ย
บอลโบราณที่ผายเลยเฮีย
เอาแล้ว
สัตว์หวยละ
ได้
โอ้ยยังอยู่อีก
เอา
พอก่อนพอแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่อะไร
เฮียเอาไม่สัตว์
มาไปจ้าไม่ทันแล้ว
กินจะหมดหมดเลยเดี๋ยวเอาวนกลับไป
ง่ายง่ายง่ายมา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 
โอเค
เขาคืน
ได้อยู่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 ไหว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 รู้ดิเดี๋ยวมันจะไปไหนอ่ะ
ตัวรับตัวรับ
เขาคืนได้เอิร์ธเมื่อกี้เบิ้ลทีนึง
โอ้ย
ไม่แบบตูกูโยนยาวคนเดียวเลยวะ
บี้มันบี้มัน
เอาอีกแล้ว
ข้างบนข้างบน
สู้สู้
ปรับแผนมาตู้แล้ว
โยนมาแล้ว
เอาสวยไม่รับนะ
ไม่ออก
เอาพี่
กินข้าวกินข้าวเฮ้ยสวย
โอ้ย
อะไรครับอะไรครับ
ไปอีกแล้ว
ยังมึงมีกองกลางทำไม
นี่เผลอนี่ถ้าเผลอไม่ได้เลยนะ สวย
สวย
ว่าโยนทั้งวันไอ้สัตว์
ยามได้นะ
สวย ข้างในเออ ตัดเข้าไปนะอามลามตัดเข้าไป
ไม่ได้เลย
ยกมั่งน้ำมงได้นะตัวใหญ่อ่ะเอา target มานะเอา target มาแล้วอ่ะ
ได้
ข้างหลัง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 เหลือสองคนนะ
เปิดเปิดเปิด สวย
บอลไม่ถึง
ข้างหลังไม่เหลือคนนะ
ผมอยู่
ได้
ได้อยู่
พักได้พักบอลได้
เบิ้ลขึ้นไปบนอามขึ้นไปบน
เซอร์ฝาก
ยืมแม็กไปก่อนนะ
สวย
ครับ
เรือตามไป
มันเอิร์ธแทนพี่
อ๋อ
มา
ขึ้นได้
ผมลองอยู่
โอเคเกินตำแหน่งละ
ได้ดีกี่แม่
สวย
ดี
ผู้ขอโทษครับ
บนได้
อุ้ยสวย
เลย
จานรู้นี่
โอ้ยได้ปะ
ได้
โอ้ยเย็ดแม่
มึงเปิดหม่งกูก็เปิดหม่งได้สัตว์
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพร้อมแล้วนี่ซื้อ
ได้โอ้ยเฮียเราช่วยอยู่
ขึ้นมา
แม่ง บอลโยนอย่างเดียว
สวย
โทษโทษไม่ได้
เข้าสองได้
เราช่วยเราช่วย
พี่อยู่นะพี่อยู่นะลำ
กินเข้าไปเข้าไป
โอ้โหใจเย็นแต่ทางซ้ายไอ้ทางขวาไม่เหรอ
ได้
ให้พี่ได้ไหม
ได้โอเคพี่
พี่คอร์สให้ได้
มาอีกแล้ว
ได้ไหม
ชื่อที่ผายแล้ว
โอ้ยโอ้โห
ลูกเหี้ยนะ
โอ้โหลนะ
ไปเลย
มา
สวยครับ
ตัวนี้ตัวนี้
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
ปัก
งาน
อ่านได้อ่านได้
อีกที
โอ้โหไอ้เหี้ยพอแล้ว
ถอยล่าง
สวย
สวยเข้า
กลางเอากลาง
นานแหละ
เออดีหย่อนรอเลย
สวย
บอลหลุดนิดเดียว
อุ้ยจะจ่ายแล้ว
ชาร์จชาร์จชาร์จ
ไหลเลยมันโยนอยู่แล้วไหลไป
เตรียมมันเตรียมมันเตรียม
มันง้างแล้ว
โรโดมาแล้วโรโดมาแล้วโร
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว
รู้ทั้งรู้แต่กูไม่ได้บอลเย็ดแม่
แม่งหวังจังหวะอะไรอย่างเงี้ย
ตัวใหญ่นะ
ไอ้หัว
หลัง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 ตัวชมพู
โรโดอยู่
อโลคนนั้นนะกันโลคนนั้น
ดูได้ มันตั้งหลักแล้ว
อาร์มอย่าให้มันเปิดอาร์มอย่าให้มันเปิด
มันไม่ได้เปิดตรงนี้ดิมันเล่นกลางสนามไม่ดิ
เออยืนไว้ยืนไว้
สวย
อุ้ยมันสวบ อ้าวสวยเลย
โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
สวยครับ
ครับไม่รู้จะหลบยังไง โอ้ย
เจอแมว ลูกหนึ่งคือชนะมาลูกหนึ่งคือชนะแล้วมา
เดี๋ยวพี่สู้ๆครับทุกคน
ผมจะไม่ขึ้นสูงแล้วเพราะว่ามันบึ้มมาทีมันอันตรายชิบหายเลยว่ะ เดี๋ยวขึ้นแค่กลางสนาม เออเติมไปเลยก็ได้ไม่ต้องห่วง
ครับ
มันไม่ไหวว่ะมันบึ้มมาอย่างเงี้ยแล้วมันขึ้นมาเยอะ อาร์มเราเล่นเป็นกึ่ง CDM อาร์มอยู่แค่กลางสนาม
ได้
กึ่ง CDM แล้วให้ CDM 2ตัวขึ้นไปเติมช่วยเลย ดูริมเส้นด้วยดูตรงกลางด้วยเรา ทั้งเกมมาดูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับมา
พี่เดี๋ยวนี้คอยสอนให้
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย กลาง2คนขึ้นไปเลยครับ จะให้ CDM ได้
ไอ้เหี้ยส่งขึ้นหลังใช้ตัวหลังโยนเท่ว่ะแผนอะไรวะ
น่าจะเอากลางไปยืนหลังไหมเอากลาง
ไปเอิร์ธ สวย สวย สวยจ้า nice อุ้ย เฮ้ยโอ้
ยังไม่ได้
เข้าเลย
สอง
สวยครับ มา ไป ดี
อุ้ยได้แล้วพี่
เอ้ย
เอาเอง
ข้ามไป
ไม่ได้วะ
ข้ามได้ไหมฝั่งข้ามนะ
เข้าในก่อนกาดนั่นแหละสวยครับขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยสิ พักให้เพื่อนพักให้เพื่อนสวยครับเข้าไปในอาร์ม
อุ้ย
เล่นสั้นเล่นสั้น
จะได้คัดอยู่แล้ว
ไม่มี
เราสองนะพี่เราสองนะเราสองนะ
สองลง
โอ้เยี่ยมเลย
พักว่ะ
พี่นะพี่
ได้ปะ อุ้ยเฮีย
บน
ตัวล่างตัวล่าง
สวย
สวย
เอาโอ้โหไอ้เชี่ยนี่ใหม่
ติด
โอ้โห
สวย
ไม่โดน
อย่าได้พักมาพักแล้ววิ่งไป จ่ายขึ้นไปจ่ายขึ้นไปจ่ายขึ้นไป
การควบคุม การควบคุมมันตกใจ
ใครเฮือกเลยเมื่อกี้ใครเฮือก
ประตูได้หรือเปล่า
สวย
พักบอลให้เพื่อน อู้เอ็นฟอร์เซอร์สวย เอาเลย
แล้วเอาแล้ว
โอ้โห
ใส่ไปเลย
ตัวเลยตัวเลยครับ
ไม่อะไรยังไงพี่สั้นเหมือนเดิม
มันยืนสั้น
ส่วนตัวหนึ่ง รับ3ส่วน1
อัน
ที่มึงรอเลย
ทางได้พี่
พักบอลได้นะพักบอลได้นะ
เดี๋ยวนะ พยายามไปพี่วิ่งไปพี่
ยามสองพี่ยามสอง
เฮ้ยสวยงาม
โอ้โหบอลเบาอ่ะอ่านโทษที
พี่ลง
สวนเยอะสวนเยอะ
ได้อยู่ได้อยู่หลัง5-6 ตัว
เอาคนนึง
อุ้ยเหี้ย
ได้ไงเนี่ย
อยู่ข้างหน้ากูจะเท
ตัวใหญ่นะ เอาหัวชมพูที่มึงตัวใหญ่กว่า
เฮ้ยโล่ง
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย สวน สวน
เอ้าเราไปล็อกจาน ยกอีกแล้ว
อาม ดูไว้ดูไว้ดูไว้สวย
โอ้โห
ไม่ติด
ย้อน
ไป
สวย
สวย
นี่แม่งไปหลังเขาเลยนะ
มันกันลูกโมงว่ะ
ระวังล่างนะพี่
เขาเองเขาเอง
ผมว่าเราเคาะ
เล่นกับพื้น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 
เล่นกับพื้นมีครับ
สวยจ้า
สวยจ้า
เข้ามา
เติร์ด ไปข้างหน้า มา
เล่นพื้นดีกว่าบอล
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
เดี๋ยวผมเล่นจะให้แรงบอลวิ่งไม่ไหว
อย่าหยุดวิ่งทีอย่าหยุดวิ่ง
ได้ได้
ไม่ได้
จะเอาพี่รออยู่
เดี๋ยวก่อนนะ
โทษทีมันแคบ
ได้ปะ
ไม่ทัน
สวยครับ นั่นแหละ สั้นก่อนสั้นก่อนโอเค
อยู่ที่ตรงกลางก่อนใจเย็น
ใจเย็น ตะวันก่อนตะวันก่อน
แน่นรอ
บอลมันเสียบอลมันเสียอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยว
สวยครับ เอาบอลลง เปลี่ยนฝั่งมาได้
ดีแม่ก่อน สวย
ยกได้พี่
ไม่เห็นวะหลุดจอ มาเคาะกันได้ ไป โอ้ยเหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยมันจะหลุด
สวย สวยเคลียร์ไปเคลียร์ไปโอเค อุ้ยสวยครับสวยครับ โอ้ย
โอ้ย
ร้อย
ไป
ใครเมียใคร
สวย
สวยครับ
โอเคชัดเลยกูรู้แล้ว
แมวแมวแมว ปัก
ไปฮะ
โอ้ยโทษครับ
ไปอยู่ตัวให้
ขึ้นมา โอ้ยสวย
สวย
รออยู่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แล้วทำไมตัวกูมันไม่เข้าไปอ่ะโอ้
จริงไงมันก็มันเลยไม่น่าดูดเท่าไหร่
มันกดยิง
กดยิงใช่ไหม
กดยิง
ใช่ไม่ใช่แหลมด้วยเหรอ
เราซ้อนได้สิ
โอ้กูยืนอยู่ข้างหน้ามันยังจะถอยกลับไปอีกไอ้แม่เย็ดไอ
ระวังนะระวังนะท้ายเกมนะ
ผม
บักนะ ลูกบักนะ
ตัวใหญ่นะ
รอสวนล่างตัวเล็ก
อามเป็นตัวใหญ่
เวลาออกนะ
ตัวใหญ่ เห็นไหมตัวชมพู
ตัวเพลสุดท้ายเพลสุดท้าย อุ้ย
ว่า
อ้าวไอ้เหี้ย
ว่าเราโหลดเลยก็ได้นะไม่ต้องขึ้นไปแล้วก็ได้
ผมออกน้องก่อนแล้วกันผมตัวเล็กอะ
มาหมดแล้ว
ตัวใหญ่ข้างหน้านี่ตัวไหนข้างหน้านี่ข้างหน้านี่
เบอร์สอง
ลูกสูตร โอ้ย
หมดว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้
อย่ากดออกนะทุกคนอย่ากดออกนะ
อุดอย่างเดียวเลย
ซูม
มาเล่นบอลกับพื้น ไม่ต้องเปิดเปิดยังไงก็เปิดไม่ได้ว่ะดูแล้ว เล่นไปเล่นฝั่งหนึ่งก่อนไปเล่นฝั่งหนึ่งก่อนเสร็จปุ๊บเพื่อมันพอมัน overload ไปเสร็จแล้วก็รีบถ่ายออกมา มันจะได้ช่อง ดึงมันไปเล่นฝั่งหนึ่งก่อน
ผมไม่วิ่งนะกลางสองตัวสอดไปเลยนะ ยืนปักหลักแล้ว
รอจ่ายใช่ไหม
รอใจอย่างเดียว
แล้ว
ซับ
มา โอ้โห
ตัวเล็กจัด
เข้าเลยจ้ะ
ลองเปิดลองเปิด
ตีได้ละ
มา
บน จาน
โอ้โหไม่ตรง
แดนได้อยู่
ช่องบนจ้า จะเฝ้าแทนพี่ก่อน
ได้พี่
อะไรเงี้ย
ลุกขึ้นมาต่อยจานลุกมาต่อยเลย
แล้วเซตเกมรับหน่อยนะเซตเกมรับหน่อยนะ
ขึ้นมา
จับ
ระวังนะ
ข้ามอะไรพี่
เดี๋ยวจะเพิ่งหนีพี่ ลาม
เอาไป
ว่างๆเลยนะโอ้โห
เฮ้ยเอาไอ้นี่ไม่ต้อง
ระวังนะระวังลูกแฟดนะแฟดนะ
โดนผม
ได้นะได้นะได้นะ
ตามได้
กลางหากลางต้น
สวย
งาม
ไปใส่แม่ง
อุ้ย
เออใส่ไปเถอะ
เอา
ลามถามไว้ก่อนปีสองห้าถามไว้ก่อน
ได้
เกมความยังไม่ใครเข้าบอลพี่ใจเย็น
เอ้ย
เฮ้ยเอามาอยู่หัว
กูนึกว่าโมงเลยสัส ถ่ายขึ้นบนไปถ่ายขึ้นบนไป
โอ้โห
เกือบสวยแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยวแล้ว
ดักหน่อย
แฟดอีกแล้ว ถอยอาร์มขึ้นบนมาวันทู โอ้ยผิดตัวโทษที
สวยอ่ะ
รับให้หน่อย
ครับ ข้างบนนะพี่
ทันละ
ครึ่งแรก แฟด
ข้างหลังมึงโดนกูไม่ถึงจุดโทษหรอก เพราะกูไม่มีประตูไอ้สัตว์
ไม่มีประตูเลยนะกลัวไม่รู้จะพุ่งข้างไหนพอจัด
เปลี่ยนจ่าเป็นประตูทันไหมวะ
พีต้องคอยพักบอลแล้วล่ะพี
ได้พี่
คอยพักบอลดีกว่าแล้วให้ตัววิ่งสอดไปทำประตูดีกว่า
ผมไม่ได้สอดนะปักหลักพลิกบอลนะ
เดี๋ยวผมสอนเอง จับบอลไม่อยู่
ทายลงมาทายลงมาทายลงมา
โอ้โทษครับ
เฮ้ยรู้ จาน ชิบหายแล้ว ไม่คิดว่าวิ่ง
อุ้ย
โกโก้กลัว
น่ากลัว
ประตู
ผมใหญ่กว่าเยอะ
ใจสั้นเออ
ขึ้นไม่ทันนะ
โทษครับ
เข้าป่ะ สวยครับ
ครับ
หายไปหายไปนั่นแหละ
วิ่ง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 
หายไป
บนหลุด
บนหลุดแล้ว โอเค ยิงไปก่อน
สวยต้องได้ต้องมาวะ
โอ้โหไม่ดูดพี
ถ่ายลงมาถ่ายลงมาแน่ละอาม
เดี๋ยวจะจี้ไป
ถ่ายลงมาถ่ายลงมา เสียว นั่นแหละ นั่นแหละจ่าย เอาหน้าปิงอัดเข้าไป
เฮ้ยติดติดติด
สวยมันทูกันไป
เฮ้ยแล้วนะ
แล้วก็
เ
เออ
เยอะ
เฮียสักที
เฮียแปลงร่างเลย
มารับ
แฟดแน่เลย
ระวังแฟดนะแฟดนะอย่าเพิ่งยังไม่จบนะ
เสียทีครับ
รับเลยรับเลยรับเลย
สวยจ้าวันทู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 
เลยแม่งเลย
เล่าข้าง
ล้มล้ม
เอาไป
เฮียมาดิ
แล้วสวยดิ นี่
ไม่จุดไป
ขอบคุณที่มึงสไลด์เอง
เกี่ยวกันเอง
จ่าบอกมึงทำอะไรเนี่ย
ยังอยู่ทางก็โล่ง
ไม่จ่าวิ่งต่อ
จ่าจะปล่อยจอยอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เจอฮาคิจ่าเข้าไป
บอกให้จ่าวิ่งต่อเลยสัตว์ เปิดแล้วสัตว์เปิดแล้ว
โอ้ไม่ได้กู
เออ
3-0เอาลูกออก
พิงไว้
คุณสวัสดิ์ไปแล้วไปต่อไอ้นี่มันออก
ยังอีกเหรอ
เต็ม
โอเคเต็มหัวลูกเนี้ย
ท้ายท้ายท้าย
หัน
ไม่มีส่วนไม่มีส่วน
ตรงไหนพี่ตรงไหนพี่
จุดโทษจุดโทษ
วิ่งไป
ไปแล้ว และก็
โอ้ยเอ้ย
โอ้ลำหน้า
ล้ำอีก
โอ้ไม่ขนาด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เปิด อี
มึงยังไม่หมดอีกเหรอ
ในเวน
เป่าสักทีดิ
บอลย้อนว่าอะไรงี้ไม่เอาอีกเหรอ
ที่นี่จะกูไม่เตะทิ้งนี่ปล่อยให้มันเล่นมันยิงเข้านะไอ้สัตว์
เซนเตอร์ได้ MVP เพราะว่า มันดักลูกโม่
เดียวไม่ต้องทำอะไร
เซนเตอร์ไม่ติดกูจะพูดยังไงแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าไม่ติดนะจะ หลายศูนย์อยู่